พัด ลูก
ว่า
I've got something to show you.
Okay.
Here. Here. ชอบไหม
แม่จะซื้อเหรอ
แม่จะซื้อให้พัดไง
ไม่เอา
ยูกำลังจะมีครอบครัวใหญ่ ยูจะกลับไปอยู่แฟลตหนุ่มโสดเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะ
Mom, I'm a grown man. And that is my family. So it is my business, right? Just stay out of it.
พูดแรงเชียว แม่ก็ไม่ได้อยากจะยุ่ง อะไรหรอกนะ แม่แค่อยากจะบอกว่า ขอซื้อให้แค่นั้นเอง
ไม่เข้าใจ อยู่ดีๆจะซื้อทำไมล่ะ
ก็รับขวัญหลานไง สุดท้ายแม่รู้ว่า ลูกไม่ให้แม่ยุ่งกับครอบครัวของลูก แต่แม่ก็อยากจะทำอะไรให้ลูกของแม่ ให้หลานของแม่บ้าง At least let me pay for half. Look แม่เลือกทำเลดีๆให้ 2-3 หลัง แต่บ้านหลังนี้ is the best ลูกลองไปดูก่อน 9 เดือนน่ะ มันไม่นานนะลูก แป๊บๆเดี๋ยวหลานแม่ก็ออกมาแล้ว
Can we talk about this later? I'm working. ขอบคุณจ้ะ
หมอสูว่าไงบ้าง
หมอรอชื่อยาที่หมอนิติกรเคยจ่ายให้อยู่ค่ะ จะดูว่ามีผลอะไรกับลูกบ้าง เห็นหมอบอกว่าคุณแม่กำชับกับหมอไว้แล้วว่าให้รีบตรวจ
ใช่ พัด บอกทิชาสิ
แม่อยากให้ ซื้อบ้านที่อังกฤษให้อะ แล้วก็อยากให้เราไปเลือกกัน
คือแม่อยากจะซื้อรับขวัญหลานย่า ทีแรกอะพัดก็จะไม่รับไว้แต่แม่ขอ เพราะแม่อยากจะให้หลาน เธอก็ไปเลือกหลังที่เธอชอบ ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวฉันจัดการให้ทั้งหมด
ขอบคุณค่ะคุณแม่
งั้นเดี๋ยวแม่จัดการเรื่องตั๋วเลยนะ
แต่ หนูคงต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
อยู่ที่นี่
หมายถึงอยู่บ้านแม่หนูนะคะ แม่หนูยังต้องไปหาหมออีก 2-3 ครั้ง แล้วก็รอฟังผล ถ้าเกิดว่าไม่เป็นอะไรมากเนี่ย ถึงจะบินตามไป คุณ บินไปก่อนได้ใช่ไหมคะ
ผมรอคุณก็ได้ไง
ไม่ต้องหรอกค่ะ
อย่าเลย ควรจะรีบไปแล้วก็รีบซื้อลูก เดี๋ยวพอทิชาไปแล้ว ก็จะได้เข้าบ้านเลยไง
จริงค่ะ ชาเองก็ ยังไม่อยากเดินทางเยอะด้วยค่ะช่วงนี้ อ๋อ คุณจะได้กลับไปรับงานด้วยไงคะ ที่ลูกค้าประจำคุณโทรมาเนี่ย
อ่ะ มีงานพอดีเลยอ้าวก็ดีสิ จะได้ไม่เสียเที่ยว
นี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ทั้งสองคนมีความคิดเห็นตรงกันเนี่ย
อ๋อ คุณแม่คะ ชามีเรื่องอยากจะขอคุณแม่ด้วยอะค่ะ ชาจะขอผู้ไปดูแลชาที่โน่น
ที่อังกฤษเนี่ยนะ ปูไม่ไหวมั้ง
หนูไปได้ค่ะ หนูจะพยายามปรับตัวค่ะ จะฝึกภาษา หนูไปได้ค่ะ
ก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้เขาทำได้เนี่ย เราก็มีคนเลี้ยงดูน้องไปด้วย
อืม เดี๋ยวคงต้องทำเอกสารเดินทางออกนอกประเทศด้วย ผู้ มีพาสปอร์ตต่างด้าวใช่ไหม
ยังค่ะ ไม่มีค่ะ
อ้าว ยังได้ยังไงอะผู้ ทำงานมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
มีสิ ทำไมจะไม่มี ก็แม่เป็นคนที่จัดการเรื่องเอกสารทั้งหมด พูดมันก็พูดไปเรื่อย ทานข้าวกันไปก่อนนะ แม่ไม่หิวละ ผู้ เอาน้ำชาไปเสิร์ฟฉันที่ห้องทำงาน
อืม ไม่เป็นอะไรชา
ไม่เป็นไรคุณ
อ่ะชา
ไม่เป็นไรคุณ
เมื่อกี้ ฉันให้แกพูดตอนไหน
ค่ะหนูขอโทษค่ะ หนูลืมตัว
ถอดเสื้อ ฉันบอกให้ถอดเสื้อ ถอดให้หมด อย่าส่งเสียงออกมาแม้แต่นิดเดียว ห้ามพูดเรื่องใบอนุญาตต่อหน้าใครอีก ถ้าลูกฉันไม่อยู่นะ ป่านเนี้ย แกกลายเป็นปุ๋ยแล้วอีโง่
อ้าวผู้เป็นอะไรอ่ะ ผู้เป็นอะไร
หนูทานาชาหกค่ะ หนูไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะคะ
พัด
อืม
พาไปเดินเล่นในสวนหน่อยสิ
อืม
เจอบ้านที่ชอบเมื่อไหร่แล้วก็รีบบอกแม่นะ
ครับ งั้นไปก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวลุงชิมารับใช่ป่ะ
ค่ะ ถึงแล้วโทรหาด้วยนะ
อืม ดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม ช่วยเตรียมเอกสารให้ผู้ด้วยนะคะ
ฉันไม่ให้ไป ผู้ต้องอยู่กับฉัน
ผู้ต้องไปกับหนู ไม่อย่างนั้น พัดชัยได้เห็นใบรับรองแพทย์เรื่องการแพ้อาหาร เอกสารเรียบร้อยแล้วบอกนะคะ หนูจะมารับผู้เอง
เมธี พี่มีอะไรจะให้ช่วยหน่อย
ได้สิครับ แล้วมีเงินรางวัลล่อใจไหมเอ่ย
มี ถ้าช่วยได้จริง พี่จะส่งเด็กที่เธอต้องการนักหนา ไปให้ถึงบ้าน
คุณบุตรโทรหาเมธีค่ะ บอกให้ช่วยทำอะไรสักอย่าง แต่เขาไม่ได้พูดออกมาค่ะ แล้วเขาจะส่งหนูไปให้เมธีค่ะ
เมื่อไหร่
ไม่รู้เลยค่ะ
ใจเย็นๆ แล้วทำตามที่เราคุยกันไว้ ฉันจะหาทางเอาเธอออกมาจากบ้านนั้นให้เร็วที่สุด มีอะไรด่วนให้โทรหาลุงชิเลย ตามที่บอก อ่านแล้วลบข้อความทิ้งนะ